ครับหลังจาก เซาะร่อง ตามลายที่วาดไว้ ทีนี้ผมก็ใช้สิ่ว ขนาดความกว้างของคมสิ่ว 10 มิลนะครับ ใช้ด้านข้างถากครับ ถากขอบ ด้านนอกนะครับ ให้เอียงออกมาทางด้านนอกนะครับ ครับใช้ด้านข้างถาก ครับ เอียงมาทางข้างนอก จะใช้ ด้านข้างซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ให้สังเกตถ้าไม้ตำแหน่งเรา แกะไปเจอไม้ย้อนแล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งครับ ต้องสังเกตดูนะครับ เจอแล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่ง สังเกตนะครับ จะเอียงออกข้างนอก นะครับ ครับจะสังเกตว่าข้างซ้ายเนี่ยเป็นการช้อนลาย เราจะช้อนลายเข้าข้างในนะครับ ให้ช้อนเว้า ตามขอบข้างใน ส่วนด้านขวาเป็นการลบหลังลาย เราจะถากครับถากด้านหลังลายครับให้เหมือนคว่ำนะครับ ถากขอบข้างนอกนะครับ